สวัสดีทุกคน ป่าในฤดูหนาว ป้าต้อยรดน้ำต้นไม้ ป้าต้อยกำลังรดภูพานเฮ
งาม งามด้วยนะขนาดอาทิตย์ตกฟัง เดี๋ยวจะไปหาฟางมาคุม คุม
หญ้าเยอะแล้วคุมฟางอยู่เหรอแม่
โคนต้น
ป้าต้อยจะไปหาฟางมาคุมโคนต้นไม้
เดี๋ยวปล่อยเสร็จแล้วเอากรรไกรมาตัด โคนต้นไม้ให้แม่ด้วย
น้ำจากในบ่อของเรา แห้งเลย
จ้ะลมโยกๆเนี้ยแห้งเลย จะพอไม่ค่อยจะตก อันนี้น่ะทีแรกไม่รู้ว่ามันคือตะเคียนมาตอกปลูกไว้บนดอนไม่ได้ไว้ปลูกใส่ใส่
เนี่ยเหรอแม่
ของอาจารย์ ไม่รู้ว่าตะเคียนตะเคียนทอง ไหนไปปลูกดินดินก่อนงาม
ไม้ป่า ต้นเล็กๆที่เราปลูกก็จะครบหนึ่งปีแล้ว เดือนเดือนหน้าก็ครบหนึ่งปีแล้ว
เห็นต้นป่ะ
เห็นต้นไหมเนี่ยมีแต่หญ้า
เห็น
หญ้าสูงกว่าอีก ต้องถากหญ้าก่อน ยางนาไม้แดง พยุงกันเกา เธอ เธอไปไหนมา เธอไปไหนมา โอ้งานยุ่งว่ะ โอ้ยงานยุ่งจังเลย ต้นที่โตแล้วก็โตไว นนทรี มอฮอกกานีดิ สูงเลย มอฮอกกานียางนา อยู่ริมน้ำ บวบปลูกริมน้ำก็ไม่ต้องรด มีให้กิน ไม่ต้องรดน้ำเลย สวยจัง กล้วยคือสิ่งแรกที่ป้าต้อยปลูก ตอนที่เราถมที่ใหม่ๆ แล้วยังไม่ได้ปลูกไม้ป่า ตอนนี้ก็ออกเครือแล้วกล้วยได้กินแล้ว ไม้แดง ไม้ป่าก็โตแต่โตช้า อันนี้ผีเสื้อสีส้ม เฮ้ย แหมวิ่งไม่ยั้งเลย
เรานี่ได้ปียัง ยังยังไม่ได้หรอกมั้งเพราะว่าเราผมที่เดือนไหน
อะไรมะลิอะเหรอ ได้แล้ว
เดือนไหน
มะลิได้ปีแล้ว ที่เราปลูกครบปีแล้วมะลิอะ Happy birthday มะลิ มะลิ ครบปีแล้วเนี่ย สูงกว่าป้าต้อยแล้ว ผู้ช่วยในงานยุ่งจัด คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนทุกคน สวัสดีค่ะ